ถูกต้อง
มาราศีสุดท้ายเลย
ราศีสุดท้ายราศีพฤษภ
ราศีพฤษภเลยครับ
ราศีพฤษภเนี่ย
ครับ
ที่บ้านเนี่ยมีอะไรมีพระพุทธตัวนี้มาบอกแป๊กบอกแป๊ก
พุธกับอาทิตย์พุธกับอาทิตย์อยู่ด้วยกัน
แล้วก็มาอยู่นี่กันที่ตั้งแต่1 ถึง 10 พฤษภา
นะฮะ
11 พฤษภาถึงวันที่3 มิถุนายนดาวพุธที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเดินถอยหลัง
ครับเป็นไปพักซะ
แล้วก็ มันมีตั้งแต่15ตั้งแต่วันที่15 พฤษภาถึง15 มิถุนาเนี่ยมันมีอาทิตย์เข้าไปอยู่
ครับ
คนชาวราศีพฤษภก็มีการติดต่อมีการพูดคุยเจรจาต้าอวยกันอะไรกัน
ฮะ
นะฮะ เมื่อกี้ลืมไปอย่างหรือเปล่า
ลืมว่า
อังคารราหูที่ต้องเขาเรียกอะไรเลย6 กับ 8ไอ้โมหะจริต3 กับ 8เรียกอะไรจริตวะไอ้เขาเรียกอะไรอะไรไอ้6
อ๋อ
กับ 8ราคะจริต
ราคะจริต
อันนี้อะไรจริตอ่ะอังคารราหูจำไม่ได้งงหมดแล้วสมองเดี๋ยวก่อนนะเพิ่งนึกขึ้นได้ก็เลยมากลับมาอีก
โทสะจริต
โทสะจริตโทสะจริต
โทสะจริต
character ตาเนี่ยของเกิดราศีเมษเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องอะไร
เรื่องแรกครับช่วงแรกช่วงครึ่งเดือนแรกต้องระวังเรื่องราคะ เรื่องเพศ เรื่อง แต่พอโทสะจริตเนี่ยช่วง
ไอ้นี่มันอยู่กี่วัน
อารมณ์โกรธไอ้นี่อยู่โอ้อยู่เป็นเดือนนะ
ก็เรื่องอะไรก่อนราคะจริตราคะจริตแล้วก็มา
ราคะก่อนราคะ โทสะจริต
โทสะจริตนี่นะฮะนี่ราคะจริตก็มา
ราคะจริตเนี่ย เข้าเดือนมิถุนายนเนี่ยตั้งแต่วันที่23พฤษภาคมเป็นต้นมานะครับก็เข้าราคะจริตนะฮะ
แล้วก็
พอวันที่ปลายเดือน27มิถุนายนเนี่ยเข้าโทสะจริต
ปลายเดือน ให้จารย์ดิวรักนี้ก็ดีเลยนะอย่างเงี้ยถ้าไม่ทายเสียของบางทีเราลุกไปไม่ได้
ไม่ทายนี่ถือว่ารู้ไปไม่มีประโยชน์นะ
รู้ไหมไม่มีประโยชน์ทายว่าเสียของนะฮะ
ครับ
นี่ แล้วก็มาอะไรเนี่ย
ตอนนี้กลับไปราศี
ต้นศกก่อน
พฤษภเหมือนเดิม
ต้นศกก่อน
นะช่วง
ก็มีการติดต่อวิ่งเต้นกันการมีการเตรียมงานกันการพูดคุยกัน
ครับ ตลอดครึ่งเดือนแรก
เรื่องเกี่ยวกับการเงินเลยบอกงี้แล้วกันเรื่องเกี่ยวกับการเงินเลย
คุยเรื่องเงินนี่แหละ
แล้วเวลา
15มิถุนายน
ที่บ้านเป็นยนต์เนี่ย อาจจะได้เงินมาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ให้รู้เลยว่ามีการดับเรื่องเงินการเงินนะเพราะฉะนั้นการเงินเนี่ยมีการดับอ่ะ
ครับ ได้ไม่สมบูรณ์ มีการมีดับ
มีการดับเพราะนั้นจะมีปัญหามีสั่งเรื่องเกี่ยวกับการเงินด้วยนะ
ครับ
เนี่ยมีสั่งมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเงินด้วยด้วย ไอ
แต่พ้อวันที่18เนี่ยตัวเองมากลับบ้าน
จะดีมากไหม
นะ ดีมากสิ
เป็นเกษตร ที่บ้านก็จะเต็มเป็นไอ้พระศุกร์ตรงนี้พระศุกร์ตรงนี้ต่างกันตรงไหนรู้ไหม
ปากเขาตรงไหนฮะ
พระศุกร์ตรงนี้เป็นพระศุกร์ขุนคลังกับขุนคลังการเงินของโลก
อ๋อนี่คือ
ขุนคลัง
ท้าวเวสสุวรรณอ๋อ
นี่ใช้ได้ คุณเอาพวกนี้ดีไว้
นี่ท้าวเวสสุวรรณเลย
นี่ใช้ได้ใช้ได้เนี่ย
ฮะ
ขุนคลังการเงินของไอ้การไอ้ของโลก
การเงินโลก
ก็เลยเป็นคนที่อยากจะได้เงิน อยากจะได้เงิน
เห็นเงินเข้าบัญชีก็ดีใจ
ถ้าไม่มีก็ไปทีเฮ้ยอาจารย์บอยยืมหน่อยนะ ยืมมาทำไมยืมมาผ่านบัญชีเฉย
ยิ้มไม่ทำอะไรอ่ะ แล้วเดี๋ยวก็คืนเนี่ยนะ
ๆก็มีความสุขอ่ะ
อ๋อ
คนเรามีความสุขไม่เหมือนกัน
ตัวเลขขึ้นอย่างเดียวกูพอใจ
อาจารย์บอยคนเราความสุขไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่เราจะไปว่าเขาไม่ได้
ครับ
ให้เขายืมไปเลยบางทีรู้สึกชอบมีความสุขเห็นไหมนี่อย่างนี้ นะจะชอบการเงินเป็นที่สุด
ครับคนเกิดราศีพฤษภนะถ้าเกิดศุกร์กุมรักนะ
ราศีพฤษภตัวนี้ แล้วก็เงินไปอยู่กับตัวเองไหม เงินจะเข้ามาที่บ้านก่อน
ก็อยู่ที่ตัวเองนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นมีเงินไหม
มีบ้าง
เดือนมิถุนายนยังไงต้องมีเงิน
ต้องมีเงิน
แต่เงินเนี่ยจะตกหล่นสูญหายไหม
ตกหล่นไม่เป็นไรมีเงินแต่ต้องตกหล่น
แต่ให้รู้เลยว่าเงินเนี่ยจะตกหล่นสูญหายหรือของเนี่ยโดนลักขโมยไปที่เท่าไหร่
วันที่10วันที่ 29 มิถุนายนต้องระมัดระวัง
29ต้องระมัดระวังไหม เงินตกหล่นสูญหาย
เอาเวลาไปเลย
นะ
เวลาไปเลย 9:53 น.กลางคาด
มันมีบอกอยู่แล้วว่าระยะกี่องศา
ครับ
นะฮะระยะ13ตรงนี้ไงนี่13นี่ แสดงว่าเงินหายตรงไหนเอ้ยไม่ใช่ถูกเยอะถูกโอ้แม่ประสาทเสียแล้ว โอ้ยตายแล้วประสาทเสียไป เงินเนี่ย13องศาอยู่ตรงไหนหายตรงเสานะ
หายตรงเสานี่แหละหายตรงเสา
หายตรงเสาว่าเงินตรงเนี้ยหายตรงเสาถูกต้องไหม
ใช่
อยู่เรือนกรรมะเปล่า
กลับมาหายจากงาน
เงินที่งานเนี่ยตกหล่นสูญหาย
ตกหล่นสูญหาย
หายตรงไหนรู้ไหม
หายตรง
ไม้
อ๋อตรงธาตุไม้พอดี
หายตรงไม้
ครับ
ไม่ใช่ไม้เสาคือไม้
สำหรับคน ทำเฟอร์นิเจอร์นะ
ตรงเฟอร์นิเจอร์ เงินตกหล่นสูญหาย
หาเจอไหม
หาเจอหรือเปล่าในเรื่องเขาไม่เกี่ยวกับเรา
<laughs> สามีจะแจ้งความนะโอเคเอา นะครับ
เรื่องเกี่ยวกับคู่เป็นไง
เรื่องเกี่ยวกับคู่
นี่เรื่องเกี่ยวกับคู่ของคนรักนี่ให้ลาภ
อ๋อเป็นให้ลาภมาจนเกาะ
ให้ลาภ ให้ลาภนะครับให้ลาภเก่าลาภใหม่ลาภให้เป็นลาภได้หมดนะฮะ
ครับ
แล้วก็ ไอ้คู่ตัวนี้เห็นไหมมันมีอะไรเนี่ยมันมีพระราหู
มันคู่สมพลอ่ะ
เดี๋ยวหลังจากที่18ไปแล้ว
18มาแล้วเนี่ย
มีพระราหูเป็นมะเร็ง
ครับ
ลัคนาตัวนี้
ครับ
ก็มีการแยกรักกันเรื่องเกี่ยวกับคู่
อ๋อ
แยกกันเรื่องเพศ
แยกกันเรื่องเพศนะ
อย่าแยกกันเรื่องเพศนะฮะอันนี้ แล้วก็
วันที่27
27ปุ๊บ
เป็นวินาศละ
เป็นไงเรื่องเกี่ยวกับคู่เนี่ยเป็นช่วงที่เจ้าชะตาเนี่ยมีทั้งซ่อนเร้นด้วยแอบด้วย
ลึกลับขึ้น
นะ ก็3 คนนะ คนมี3 คนในทำนองนี้นะ
<laughs> คงมี 3คนนะ
อย่างนี้นะเรื่องเกี่ยวกับคู่
อันนี้ไม่ได้สับรางนะเพราะรางมีแค่2คน
เรื่องคู่ดีมากไม่ดี
ดีฮะ
ดีนะครับ
เนื้อหอมเนื้อหอม
เรื่องการงาน กับคู่เนี่ยอันเดียวกันเพราะดาวการงานคือดาวเนี่ยวันที่เท่าไหร่15
ครับ
มิถุนายน
15 มิถุนายนไปแล้ว
เรื่องการงานเนี่ยให้คุณให้ผลตอบแทนได้ดี
ครับ
นะฮะอันนี้เรื่องการงานนะ เรื่องคู่ดีการงานดีการเงินดี
ครับ
เสียอยู่เรื่องเดียวมีคนขโมยของไปที่27เท่านั้นเอง
29 29 29แค่นั้นเอง
29 เท่านั้นเองเนี่ยประมาณนี้
ครบถ้วนหมด12ราศี
แล้วก็ แล้วก็ไอ้ที่ตกไอ้เรื่องคู่ดีไม่ดีก็ดูมีจันทร์เพ็ญบอก
โอ้โหจันเพน
โอ้โหสุดยอด
วันที่14นะ
เด็ดสุดยอดเลยนะครับอันนี้
นี่ นะคู่ดีมาก
เออ
นะท่านผู้ชมครับครบถ้วนนะอาจารย์บุญสุภาเหนื่อยหอบเลยนะครับ
อ่า
นะวันนี้เราเอารวดเดียวเลย12ราศีนะฮะ ประจำเดือนมิถุนายนนะครั้งนี้อัดรายการเร็วนะฮะทำไลฟ์เร็วหน่อยแต่ว่า ท่านผู้ชมก็อย่าสับสนนะครับเพราะเราครั้งนี้มันมาเร็ว
อ่า
นะที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยของเดือนมิถุนายนนะ
เออเออจะพิจารณา
ของเดือนมิถุนายนของเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นพี่โยจัดนะครับเป็นพี่โยจัดกับอาจารย์บุญสุภาอันนั้นก็เอามาใช้ในเดือนนี้นะครับส่วนที่ผมจัดกับอาจารย์บุญสุภาเนี่ยใช้ของเดือนมิถุนายน
เออ เออ อืม อืม อืม
นะที่มาจัดเพราะมันรวยนะคนจะรวยมากขึ้น
อืม
เพราะว่าดาวราหูเนี่ยมีพลังเป็นพิเศษ วันนี้อาจารย์บุญสุภาผมลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ